อันนี้คือทางไปโรงแรมนะคะ อนุรักษ์มาก
อ๋อ โรงแรมเก่าเราน่ะมันมีที่นี่ด้วยนั่นไงเมฟวาน่าอะไรเมฟวาน่าเขาก็เลยถาม
อันนี้ใกล้ๆกัน
เขาก็เลยถามว่าเรามีหรือเปล่า มีที่พักหรือเปล่า เผื่อเราไม่มีเขาจะได้นำเสนอให้เรามาโรงแรมเขามั้ง
ถนนยังเป็นดินอยู่เลย เราจะนอนในรูนั้น ไว้ใจโกมดนะ นี่ไงถึงโรงแรมแล้วอ่ะเราแต่ว่ามันต้องจอดนี่ไหมหรือจอดไหนอ่ะ
ไหน
โอ้ยไม่ถึง ล้อลื่นไหมนี่
โอ้โห
ถึงโรงแรมละ
ต้องจอดตรงนี้เปล่าเออ
นี่เราต้องจอดนี้
โอ๊ย ตื่นเต้นเนาะ
อะไร อ่ะ โอนคืนกระเป๋าป่ะ
โอเคจอดค่ะ
ไหนใช่ชื่อโรงแรมไหม
นี่โรงแรมนี้ของเราค่ะ
นี่ใช่ปะ
อีลิทนี่ค่ะ
โอเคถึง